ทีมชาติไทย เอราวัณ การ์นิเย่ ความหวังใหม่ทัพช้างศึก ชัยชนะเหนืออิรัก 2-0 ในเกมประเดิมทัวร์นาเมนต์U23 เอเชียนคัพ 2024 ของทีมชาติไทยต้องยกเครดิตให้กับผู้เล่นและสตาฟโค้ชเพราะทุกคนทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเยี่ยมยอด เกมรับเหนียวแน่น แดนกลางไหลลื่น เกมรุกเฉียบขาดและที่สำคัญคือแทคติกที่อิสระศรีธโรกุลสื่อช้างศึกวางไว้นั้นใช้งานได้ดีชะมัดญาติ เทรนเนอร์วัย 47 ปีรู้ดีว่าคู่ต่อสู้มีจุดเด่นที่เกมริมเส้นและจังหวะสวนกลับเขาจึงไม่ปล่อยให้อิรักมีโอกาสเข้าทำในพื้นที่อันตรายตลอดทั้ง 90 นาที มันคือการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายกระทั่งได้ผลลัพธ์ออกมาตามเป้าหมาย 3 คะแนนแรกของทัวร์นาเมนต์นั้นสุดสำคัญเพราะจะทำให้เกมต่อๆไปไม่ต้องกดดันมากนัก ดังนั้นโอกาสที่จะทะลุถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของไทยจึงมีเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรแต่ก็ต้องไม่ประมาทเพราะฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ นอกเหนือจากผลการแข่งขันสุดไฉลยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ตรึงตราสยามชนคนทั้งประเทศคือฟอร์มของเอราวัณ การ์นิเย่แนวรุกเชื้อสายฝรั่งเศสที่เฉิดฉายจนหลายๆฝ่ายยกให้เป็น Man of the Match เด็กหนุ่มผู้เกิดและโตที่ลียงซึ่งเจ้าตัวก็เข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรประจำเมืองจนค่อยๆพัฒนาฝีเท้ากระทั่งได้เล่นให้ทีมชุดเล็กทีละขั้น แต่ด้วยความที่เก่งแบบก้าวกระโดดปัจจุบันในวัย 18 เอราวัณถูกดันสู่ทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าในยุคโลกาภิวัตน์การเชื่อมกันระหว่างฟุตบอลย่อมขยับเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น ผลงานของดาวรุ่งจากลียองอยู่ในมอนิเตอร์ของบรรดาสตาฟทีมชาติไทยที่ปรารถนาจะได้ตัวมาร่วมทัพช้างศึก ในที่สุดU23 เอเชียนคัพ 2024 ก็เป็นทัวร์นาเมนต์แรกของเอราวัณกับบ้านเกิดของมารดาจึงได้บรรจบกันสักที เขาคือหนึ่งเดียวจาก 21 ขุนพลที่ค้าแข้งอยู่นอกประเทศและแม้จะลัดฟ้าจากฝรั่งเศสสู่กาตาร์ก่อนจะร่วมซ้อมกับเพื่อนๆได้เพียงสัปดาห์เดียวแต่ด้วยภาษาฟุตบอลมันทำให้เด็กหนุ่มวัย 18 ปรับตัวเข้ากับคนอื่นๆได้รวดเร็ว ตลอดทั้ง 90 นาทีที่อันจานุบสเตเดียม เอราวัณปั่นป่วนแนวรับอิรักจนหัวหมุนแถมมีหลายๆ ครั้งที่ล่อหลอกกองหลังสลังแทบหักก่อนจะประสานงานกับเพื่อนๆได้ไหลลื่นเนียนตากระทั่งทำไป1แอสซิสต์ด้วยการตักบอลจากกรบซ้ายไปฟากขวาให้วาริชชูทองเบิกร่องให้ช้างศึก จังหวะนั้นคือคลาสล้วนๆเพราะแวบเดียวที่สายตาเหี่ยวเหลือบเห็นแบ็คขวาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดขยับตัวเขาบรรจงวางบอลไปที่พื้นที่ว่างระหว่างแนวรับคู่ต่อสู้ก่อนมันจะซึ่งประตูขึ้นนำในที่สุด ไม่นับจังหวะอื่นๆที่เอราวัณโชว์สกิลลูกหนังอันเอกอุกับการเอาชนะในการดวลตัวต่อตัวได้ถึง 9 ครั้งทั้งยังบวกด้วยวิสัยทัศน์การเล่นที่กว้างไกลด้วยสถิติส่งบอลไปยังพื้นที่สุดท้ายกว่า 19 หน จากธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมาจนถึงนิโคลัสมิเคลสันและล่าสุดก็คือเด็กหนุ่มจากลียองที่ดูจะทำให้คอลูกหนังได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ เส้นทางยังอีกยาวไกลกับอายุเพียง 18 ยังมีสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้อีกมากมายบนถนนฟุตบอลอาชีพที่เต็มไปด้วยผู้ที่ทะยานอยาก รักษามาตรฐาน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่หลงระเริงไปกับแสงสีที่สาดส่องและมุ่งหน้าอย่างตั้งใจรับรองเลยว่าอนาคตอันเรืองรองจะคอยอยู่ ความหวังใหม่ทัพช้างศึก เอราวัณ การ์นิเย่